ผมก็คิดว่าตู้เกมผิดตรงที่ผู้มีอำนาจในบ้านเราเขาไม่รู้จัก
จริงๆผู้มีอำนาจเกมตู้ระดับบิ๊กๆนะผมว่าเขาอาจจะมี power ที่อยากจะแบบพูดช่วยพูดกระตุ้นได้บ้างคิดว่าเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าทำ
ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบถึงการประกาศล็อคดาวน์เรียกได้ว่าล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลยนะครับผมที่ธุรกิจทุกธุรกิจในห้างสรรพสินค้าหรือว่าข้างถนนต่างๆจะต้องปิดตัวลงหกเดือนต่อมาครับผมธุรกิจทุกธุรกิจถูกเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่มีธุรกิจอยู่อีกสองธุรกิจครับที่ยังถูกปิดอยู่นั่นคือ Arcade Center และสวนสนุกเรา โอ เอส หรือว่า Online Station เนี่ยเป็นสื่อเกี่ยวกับเกมครับผมก็มีความเป็นกังวลบวกกับได้รับการร้องเรียนมาจากหลายๆ player หรือว่ารวมถึง ผู้ประกอบการ Arcade Center เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไม Arcade Center ถึงยัง ถูกปิด บางคนใช้คำว่าเป็นลูกเมียน้อยเลยนะครับผมธุรกิจลูกเมียน้อยที่ไม่ยอมถูกสั่งเปิดสักทีและมองว่าตัวเองเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งในวงการเกมทั้งๆที่เมื่อก่อนคนก็ฮิตกันที่จะเล่น วันนี้เราจะมาคุยกับ คนที่เล่นตู้เกมอย่างอูจริงจังเลยครับผมรวมถึงว่าเขาประสบผลอะไรบ้างกับการปิด Arcade Center และท่านสสอีกหนึ่งท่านที่จะมาแจ้งแถลงไขว่า ปรากฏการณ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมีวิธีแก้ไขไหมและการปิดตรงนี้มันสมเหตุสมผลหรือยังในรายการ Ultimate Talk ของ Online Station ครับที่จะพูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันประเด็นร้อนประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ด้วยคำถามที่ถามอย่างตรงไปตรงมาและผู้ตอบก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาได้เช่นกันกับไป Online Station ครับ หลังจากนี้ก็จะมาทักทาย แขกของเราทั้งสองคนเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีคุณดิวด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เริ่มจากท่านสสก่อนนะครับ
ครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณครับผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราครับของพรรคก้าวไกลครับจริงๆก็ arcade เนี่ยผมก็ก็เล่นตั้งแต่เด็กๆเนาะ Street Fighter เอ่อแล้วก็ไป House of the Dead ใช่ไหมครับตอนนั้นเกมที่เด็กๆเล่นกันแล้วก็จะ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 ไปจบที่ ดี เจ Max ใช่ตอนนั้น
อ่า
คือไอ้พวก Guitar Hero อะไรพวกนั้นครับคือที่ที่เล่นแล้วมันจะรู้สึกเท่เวลาเล่นผ่านอ่ะเวลาจะมีคนมามุงเยอะๆ
อ่า
เวลาตามไปตามมาบุญครองเวลาตามไปตามห้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ก็จริงๆทุกวันนี้ถ้าถ้าผ่านก็ยังเล่นอยู่นะครับ
ก็ผมดิวแบ็คโกเกมเมอร์วันนี้เราไม่ได้มาใส่ถุงมือ <laughs> ครับปัจจุบันก็เป็น
<chuckles>
talent ของช่องแบร์ไต่ฮะถ้าเป็นกับพวกเรื่องเกมต่างๆแล้วบางทีก็มีเชิญชวนไปออกเป็นสกู๊ปผมก็จะไปร่วมงานอยู่นะครับประมาณนั้น
อืมก็เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่ในวงการเกมเลยใช่ไหม
ใช่ครับแวะเวียนเป็น job order เป็นบางส่วนเนาะ
โอเค เรามาถามคุณดิวก่อน ทำไมถึงหลงไหลในเกมตู้
เอาเข้าจริงคือเกมตู้เนี่ยผมก็น่าจะเติบโตมากับยุคช่วงที่แบบคุณต้องนึกถึงสมัยตอนที่เป็นเป็นห้างเล็กๆมุมนึงก่อนแล้วเป็นทรงตู้บล็อกทรงเดียวกันสมัยหยอดห้าบาทเกมก็จะมีเพศพวกแบบเดินเตะต่อยไม่ก็เกมต่อสู้รุ่นสิบหกบิต Street Fighter อ่า Samurai Shodown หรือเกมยานยิงต่างๆ Gradius หรือพวกไรเดนพวกนั้นก็ยังเป็นยุคนั้นอยู่จนกระทั่งมีอยู่จุดหนึ่งที่เกมตู้เริ่มมีการพัฒนาแบบก็จะมีเป็นแนว simulator ผสมสายการเสมือนจริงยิงปืนขับรถเต้น music ดีเจต่างๆนานาแล้วมันก็เริ่มสร้างอุตสาหกรรมที่หลากหลายแล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สร้างสีสันในคราวเดียวกัน
เรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่ยุคที่เริ่มต้น arcade แบบตู้กระต๊อบเล็กๆเลย มาปัจจุบันนี้ก็คือเป็นตู้ใหญ่ๆ
ครับ
คุณดิวก็ผ่านมาหมด เห็นมาหมดทุกประเภท เกมตู้ปิดมากว่าหกเดือนแล้วเนี่ย ในฐานะคนเล่นเนี่ย ได้รับผลกระทบอะไรบ้างปะ
ถ้าเป็นมุมมองลูกค้าทั่วไปนะผมคิดว่าไม่ได้กระทบอะไรหรอกเพราะตอนนี้ผมก็เหมือนกับเป็นกลุ่มขาจรแล้วอยากไปเที่ยวห้างเพราะอย่างน้อยก็มีขาประจำร้านมาเมืองคองแล้วก็ขอเล่นเกมยิงปืนสักตาสองตาแต่ถ้าตู้ปิดทุกวันนี้ก็ถามว่ามันไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่แค่เบื่อเหงามันมีทางเลือกที่มากกว่าอย่างเช่นมีเกมมือถือมีเกม stream ออนไลน์เฮ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเกมใหม่ก็มาอีกแล้วตามกระแสอีกอะไรแบบนี้
แล้วในมุมมองของสสซันเนี่ย การปิดตู้เกมกับหกเดือนเนี่ย ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหม
พยายามจะมองในพยายามจะคิดแทนผู้ประกอบการนะครับไอ้ตู้เกมเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของวงการเกมเนาะไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วก็ผมก็คิดว่าผมก็คิดเอาเองนะครับไม่รู้ว่าจะจริงกับข้อเท็จจริงหรือเปล่าว่ากำไรกำไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนกับเป็นส่วนประกอบหนึ่งของของวงการเกมทีนี้พอไปโดนปิดเข้าไปอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นไอ้ arcade ในไทยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ด้วยความที่ผู้ประกอบการก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายมันไม่เหมือนกับญี่ปุ่นที่เขาเน้นเล่นตู้เกมกันเป็นว่าเล่นใช่ไหมครับของเราเนี่ยเล่นกันเป็นงานอดิเรกมากกว่าไม่ได้เล่นกันจริงจังอะครับไปห้างทีก็ไปเล่นทีไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไปห้างเพื่อไปเล่นน่ะน้อยที่จะตั้งใจไปห้างเพื่อไปเล่นเกมตู้เกมเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยผู้ประกอบการจะไม่ไหวและต่อไปก็อาจจะหาผู้ประกอบการมาทำยาก
คือผมเสริมในส่วน part ของท่านสสเลยแล้วกันคิดง่ายๆว่าตู้เกมอ่ะเป็นเสมือนเป็นอุตสาหกรรมสิ้นเปลืองผมนิยามแบบนี้เลยหลักๆคือคุณนำเข้าเครื่องมาเกมตู้แล้วนำเข้ามาเสร็จค่าภาษีนำเข้าก็แพงแล้วเรื่องขอพื้นที่เช่าอีกล่ะก็ต้องไปขออนุญาตพื้นที่ห้างใหญ่อีกซึ่งจุกจิกปาถะมากและยิ่งสถานการณ์โควิดมาประกอบนี่ปุ๊บว่าทำให้เหมือนกับเหมือนอยู่กึ่งกลางอ่ะที่ทำอะไรไม่ได้เลยจะเปิดร้านเพื่อเอาใจลูกค้าก็ไม่ได้มันอยู่ตรงกลางที่
จะเรียกร้องก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่อึดอัดมากอยู่ตรงนั้นณจุดนั้นน่ะ
ที่เห็นธุรกิจอื่นๆเปิดเนี่ย แต่ตู้เกมสวนสนุกอะยังปิดอยู่เนี่ย มันเพราะอะไร เพราะว่าธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่นโรงหนังอะ ท่านสสรู้ไหมว่าหลายๆพื้นที่ของตู้เกมอะเช่าพื้นที่ของโรงหนังอยู่นะ แล้วทำไมเขาเช่าพื้นที่โรงหนังแต่โรงหนังเปิดแต่ผู้เช่าเปิดไม่ได้ อันนี้เพราะอะไร พอจะอธิบายได้ไหม
ถ้าถ้าเอาตามหัวข้อเลยนะครับถามว่า ตู้เกมผิดตรงไหนเนี่ย ผมก็คิดว่าตู้เกมผิดตรงที่ผู้มีอำนาจในบ้านเราเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักอะไรเนี่ยเขาก็จะทำอย่างนี้กับมันเขาไม่รู้จักธุรกิจกลางคืนเนี่ยเขาก็สั่งปิดตอนกลางคืนทุกอย่างธุรกิจที่อยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยเศรษฐกิจมันหมุนเวียนเท่าไหร่เขาไม่รู้จักนี่ครับเขาเป็นพวกที่ทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้แบบขึ้นมามีอำนาจจนเกษียณเนี่ยเขาก็รู้จักแค่นี้เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สนใจเขาก็สั่งปิดไว้ก่อนเขาอาจจะคิดว่าเอ่อตู้เกมเนี่ยมันต้องใช้มือใช้มือเข้าไปเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมใช่ไหมครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมโรงหนังเขาใช้ปากฉีกตั๋วหรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็ใช้มือเหมือนกันกิจกรรมอะไรก็ใช้มือเหมือนกัน คือผมถึงบอกว่าบางทีอาจจะผมอาจจะหาเหตุผลมาตอบไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าบางอย่างมันไม่มีเหตุมีผลจริงๆประเด็นของผมไม่ได้สนใจว่าเอ่อตัวเกมตู้เกมเนี่ยธุรกิจนี้จะไปรอดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาไปรอดอ่ะเขาอยู่ได้อ่ะคุณก็ต้องมีหน้าที่ support ให้เขาทำต่อได้ ต่อให้โควิดมันจะรุนแรงมันจะหนักแค่ไหนเนี่ยถ้าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไปต่อได้เนี่ยรัฐมันต้องรัฐมันต้องมองว่าธุรกิจธุรกิจมีค่าเท่าๆกันนะครับเขาต้องเปิดต่อได้เขาต้องไปต่อได้แล้วก็ต้องเข้าใจโลกได้แล้วว่าไอ้โควิดนี่มันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาทุกวันนี้ยังยังเข้าใจโควิดกันผิดๆอยู่เลยรัฐยังมองโควิดเป็นตัวประหลาดเป็นตัวสังคมรังเกียจอยู่เลยแล้วก็สั่งปิดสั่งนู่นสั่งนี่เพราะคิดว่าเดี๋ยวจะไปเป็นคลัสเตอร์นู่นไปเป็นคลัสเตอร์นี่แต่เขาไม่รู้จักตู้เกมครับ
และในมุมของคุณดิวล่ะ เพราะอะไรทำไมธุรกิจนี้ถึงยังเปิดไม่ได้
ครับ ถ้าถามกับกลุ่มผู้เล่นด้วยกันเองนะมุมมองลูกค้าก็อาจจะเป็นเรื่องของจุดเรื่อง คนเล่นเข้าไปในพื้นที่บริการมากกว่าน้องที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ผมคุยกันนะกึ่งกลางเนี่ยก็บอกว่าความจริงถ้าคุณอยากจะให้เข้มงวดแบบมาตรการแบบสถานการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้เลยเพราะแค่มาใช้บริการมันไม่จำเป็นต้องมาเปิดหน้ากากอะไรกันอยู่แล้วตู้คลิปตุ๊กตาก็ใส่หน้ากากได้กดกดเกมตู้อยู่ก็ใส่หน้ากากได้แต่ที่เขายังกลัวเพราะเรื่องเดียวคือแค่เรื่องของความเป็นคลัสเตอร์ด้วยความที่สสซันก็บอกว่ารัฐบาลไม่รู้จักเกมตู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วจริงๆผู้มีอำนาจฝ่ายเกมตู้ระดับบิ๊กๆนะผมว่าเขาอาจจะมี power พอที่อยากจะแบบพูดช่วยพูดกระตุ้นได้บ้างคิดว่าเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าทำและผมจะเสริมให้ว่าเจ้าในสองเจ้าที่ไม่ร่วมแบรนด์นั่นด้วยนะครับมีเจ้าหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะกินหัวคิวกับทั้งทั่วประเทศไทยได้เที่ยวผมพนันเลยว่าถ้าผมไปเหยียบร้านนั้นนะผมรู้ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นของเจ้านี้เพราะอย่างน้อยเขานำเครื่องมาเยอะมากเนี่ยเจ้าที่แบรนด์ระดับบิ๊กๆอย่างนั้นน่ะนี่ขนาดต้องไปขอความช่วยเหลือนะแต่เขา say no เนี่ยมันน่าคิดตรงนี้ประเด็นนี้มากเลยนะ
หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าคนไทยเคยเป็นถึงหนึ่งในแปดคนสุดท้ายของเกมเต้น ของระดับโลกปี สองพันสิบหก มาก่อน และในเกมเต้นอีกประเภทหนึ่งมีคนไทยติด top three สองปีติดต่อกัน และในงานงานหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาประมาณ สาม ปีได้ และในขณะเดียวกันที่ผลงานคนไทยกำลังถูกรันเรียกได้ว่า สาม สี่ ห้า ปีเนี้ยถูกปิดตัวลงไป หก เดือน คือเราก็เห็นแล้วว่าวงการเกมตู้คนไทยค่อนข้างจริงจังกับมัน พอสมควรเลย ถูกไหมคุณดิว อันนี้ถามถึงคุณดิวเลย อันนี้ผมพูดถูกปะ
ถ้าเป็นเฉพาะเกมนั้นๆนะผมว่าใช่เพราะผมก็ไปเข้าร้านเกมตู้ปัจจุบันมาหลายที่ เห็นกลุ่มเห็นความสนุกเห็นปฏิสัมพันธ์หลายๆรูปแบบเลยเกือบทุกแบบเกมด้วยผมเป็นคนจรประเภทหนึ่งที่ผมชอบเดินตามห้างแล้วก็ไม่ได้ไปหยอดดูอย่างเดียว เกมนี้ทำไมฮิตจังเกมนั้นคุยอะไรกันนั่นไงผมก็เลยคิดว่าเออ community เขาค่อนข้างจะดีนะแต่ในเมื่อถ้าคุณต้องการ support จะช่วยเนี่ย อ่ะผมอยากจะรู้เหมือนกันอยากจะถามกับกลุ่มบรรดา community เจ้าอื่นที่มีทั้งเพจบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไมไม่มา force ด้วยกันล่ะ
คือเป็นเป็นเป็นต่างประเทศเนี่ย คือเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่ว่าเอ่ออีก community หนึ่งหรืออีกสอง community จะต้องมาช่วย community นี้นะครับ จริงๆทั้งวงการเกมเนี่ยควรจะต้องมาช่วยเกมตู้ที่กำลังจะพัง มันต้องมาทั้งวงการไม่ว่าจะ Esports ไม่ว่าจะเกมคอนโซลไม่ว่าจะอะไร ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขามาช่วยกันแล้วนะครับ เราเห็นเกาหลีเนี่ยเวลาเขาประท้วงกันทีเนี่ย เห็นคนยืนประท้วงอยู่เขาเดินไปถามคุณประท้วงเรื่องอะไร อ๋อประท้วงเอ้ยเออช่วยอยากช่วยเขาก็ไปร่วมประท้วงด้วย การเรียกร้องในบ้านเรามันไม่มันไม่ถูกทำให้เป็นเรื่องปกติครับ การเรียกร้องในบ้านเรามันถูกทำให้เป็นเรื่องเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของความวุ่นวายในสังคมนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วการเรียกร้องนี่มันเป็นเรื่องปกติในทุกสังคมทั่วโลก ถ้าไม่เรียกร้องคุณไม่มีทางได้อะไรทั้งนั้น คือเราเรามีพลังนะครับ จริงๆแล้วเรามีพลัง แต่ว่าเราใช้พลังนั้นไม่เราไม่ได้ใช้พลังนั้นเลยมากกว่า พลังแห่งการเรียกร้องการรวมตัวกันเนี่ย จริงๆแล้วการไปเอาแค่ไปสภาเนี่ยนะครับ ไปรวมตัวจริงๆเกมตู้ก็เคยไปยื่นรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไปกันเยอะๆเนี่ยเหมือนกับตอนนักร้องนักแสดงไปกันเนี่ยไปกันเยอะมาก ทุกคนต้องสนใจนะครับ รัฐบาลต่อให้ไม่สนใจก็ต้องสนใจ เป็นเรื่องปกติเลยเขาจะต้องสนใจคนที่มาเรียกร้องกดดันเขาก่อน เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณดิวบอกเลยครับ คนใน community เนี่ยต้องพูดก่อนอะแม้กระทั่งกล้าพูดใน Facebook ตัวเองเนี่ยกล้าพูดหรือยังว่าเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไร เราจะมานิ่งแล้วก็ยอมรับชะตากรรมอย่างเดียวเหรอ เราทำได้แค่นั้นจริงๆเหรอทั้งที่พลังเรามีนะครับ เราเยอะนะครับ คนเล่นเกมในประเทศนี้โอ้โหไม่รู้กี่ล้านคน แต่ถ้าออกมาพูดพร้อมกันเนี่ยมันมีเสียงมันมีพลังนะครับ แล้วก็แรงกดดันตรงนี้มันส่งผลไปถึงนโยบายของประเทศแน่นอน เพราะการเมืองมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะต้องต้องช่วยกันครับ ต้องช่วยกันออกเสียงครับ พูดนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่พูดดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าเงียบ ผมก็พยายามวิเคราะห์ตามที่บอกว่ามีเจ้าใหญ่เขานิ่งเขาเฉยอะไรอย่างนี้ ต่อให้มันต่อให้เขานิ่งเนี่ยต่อให้มันเป็นกลยุทธ์เขาที่จะทำลายคู่แข่งเขาด้วยการใช้โควิดเข้ามาอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคนใน community ไม่ยอมเนี่ยยังไงซะเจ้าของตัวเจ้าใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องทำตามครับมันมันอยู่ที่คนใน community แหละมันอยู่ที่ผู้บริโภค
ฝากอะไรถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าเฮ้ยตู้เกมไม่ได้ผิดอะไรนะแล้วแบบสมควรเปิดได้แล้วฝากถึงใครก็ได้ครับเอาสักสั้นๆ
ผมว่าผมใส่อารมณ์ไปกับตะกี้เรียบร้อยแล้วล่ะเอาละกันคือถ้า community คุณน่ะที่เป็นสังคมเกมตู้จะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เถอะผมก็ไปเห็นมาอยู่นะช่วยแสดงพลังมาหน่อยนึงลง Facebook ก็ยังดีให้รู้ว่าตอนนี้เกมตู้เราจะปล่อยให้ทิ้งร้างไว้แบบนี้จริงๆหรอหรือว่าจะรอไปเล่นเกมอื่นด้วยไปก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะเห็นบรรยากาศของตรงเนี้ยกลับมาอีกครั้งนึงอยากเห็นสีสันแสงไฟที่เปิดอยู่วุบวับมาแวะเวียนค่าเวลาอะไรกันก็ว่าไปแล้วก็ ถ้าคุณเกี่ยวข้องนะ ฝากเร่งหาวัคซีนที่ดีและมีความหลากหลายให้เร็วๆทีเถิด เราจะได้ใช้ชีวิตปกติแบบ new normal สักที
ครับก็เอ่ออยากฝากถึงคนที่มีอำนาจในการสั่งการทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะฝ่ายความมั่นคงหรือว่าหมอผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยคือคุณคุณต้องเข้าใจ community ที่คุณไม่รู้จักถ้าคุณจะมีอำนาจในการสั่งการเนี่ยคุณจะต้องรู้จักเขาทั้งหมดหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องรู้จักทั้งหมดนะครับแต่คุณต้องเปิดใจไม่ใช่ปิดอยู่แค่นั้นมองทุกคนให้เป็นคนเท่ากันก่อนน่ะไม่ใช่มองทุกคนว่าไอ้คนนี้อาชีพนี้สูงต่ำกว่าอาชีพนี้อาชีพนี้สูงต่ำกว่าอาชีพนี้อาชีพนี้ต้องได้รับการดูแลดีกว่าอาชีพนี้คุณต้องดูแลทุกอาชีพเท่าๆกัน เพราะว่าทุกคนเขาเสียภาษีเหมือนกันเอ่อคุณอาจจะทำงานราชการมีเงินเข้าทุกเดือนตลอดชีวิตมาเนี่ยจนเกษียณเนี่ยคุณก็ยังมีเงินเข้ามาตลอดเนี่ยแต่บางอาชีพเนี่ยเขาทำงานเช้าเพื่อเอาเงินตอนเย็นไปซื้อข้าวกลับไปกินบ้านเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้มันมากกว่านี้แล้วก็ทำให้มันมากกว่านี้ถ้าจะให้สวดมนต์ก็ต้องบอกด้วยบทไหนเพราะผมไม่รู้จะเปิดบทไหน มันมันบทมันหลายเล่มเล่มหนึ่งมันหนาเหลือเกินท่านต้องบอกนะครับจะให้ผมสวดบทไหนเนี่ย
วันนี้เรียกได้ว่ารายการของเราเข้าสู่โหมดจริงจังกันไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าวงการเกมจะต้องการการผลักดันจากทุกคนไปพร้อมๆกันนะครับผมวันนี้ไป โอ เอส หรือว่าไป Online Station ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับทางเกม Arcade ละกันนะครับผมในการผลักดันตรงนี้ให้ดำเนินต่อไปได้ และขอให้ธุรกิจนี้เนี่ยเปิดได้ในเร็ววันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอลาไปพร้อมกับสสซันแล้วก็พี่ดิวเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ Ultimate Talk ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับคุณไปคุณดิวครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ